วันนี้ผมจะพูดสไลด์แค่2หน้านะเพราะว่า เราจะได้พูดแต่ละสไลด์เนี่ยได้กันเต็มๆ
อืม
หน้าแรกก็จะเป็นหน้า ของดัชนี
อ่าค่ะ
นะครับดัชนีเนี่ยผมเอาปี 08 เทียบกับปีปัจจุบันผมเชื่อว่า pattern เนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกันในปี 08 นะครับมันอยู่สไลด์หน้าแรกนะอันเนี้ยก็คือว่ามันจะเป็น SET Index แล้วก็ S&P 500 ถ้าเป็นสีจางๆเทาๆมันจะเป็นปี 08 นะครับถ้าเป็นสีฟ้าๆน่าจะเรียกผมเรียกว่าสีฟ้าอะไรมันสีอะไรก็ไม่รู้ว่า มันคือปีปัจจุบันนะครับ ตัวดัชนีเนี่ย จะเห็นไหมชัดว่าจะเห็นไหมว่าตอนลูกศรสีแดงๆเนี่ยที่มันชี้อยู่เนี่ยมันคือ จุดที่ต่ำสุดของ SET Index เมื่อปี 08 นะครับ
อืม
แล้วก็เซ็ตแล้วก็กลับไปเทียบตาม time เวลาตรงกับ S&P 500 ด้วยจะเห็นไหมครับว่า ของเราเนี่ยปี 08 เนี่ยเรา low ที่สุดตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วมันมีขึ้นไปหน่อยแล้วมันลงมาอีกทีหนึ่งมันไม่ทำ new low แล้ว
ครับ
แต่ของ S&P 500 เนี่ย low เหมือนกันแต่ว่าจุดเวลาเดียวกันประมาณปลายเดือนตุลาคมแล้วมันไปทำ low อีกครั้งหนึ่งอ่ะต่ำกว่าเดิมเนี่ยประมาณเดือนต้นเดือนมีนาคม ก่อนที่จะวิ่งแรลลี่ ผมจับอาการตรงนี้คือว่าพอเซ็ตมันลงมาต่ำสุดปุ๊บเขาก็จะเด้งขึ้นจำได้ไหมที่ผมบอกว่าผมคาดหวังการ rebound ของเซ็ต 20% จาก low หมายความว่ามันคือ 1060 ใช่ไหมที่เราพูดกันเมื่อ2วันก่อนนะ
ครับ
มันคือ 1060 แล้วก็ตรงนั้นก่อน 20% แล้วจากนั้นไปก็จะเป็น 1,100 แล้ว แล้วจากนี้ไปก็จะวิ่งไปถึง 1,200 แล้วซึ่งผมนี่คือการคาดการณ์ทางเดินเซ็ตโดยใช้ปี 08 เป็นเข็มทิศให้ และประกอบกับวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันว่า เวลาตลาดหุ้นตกใจมากๆสุดๆขั้ว กลัวจะไม่รู้จะกลัวตรงไหนคนทุกคนเบือนหน้าหนีตลาดหุ้น วันนั้นคือวันที่ต่ำสุดของหุ้นเสมอซึ่งตอนนี้เรายังฟันธงแบบนั้นไม่ได้
อืม
100% แต่ผมอย่างหนึ่งที่ผมมีความเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆคือไอ้จุดต่ำสุดตลาดผ่านไปแล้ว มากมีความเชื่อตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับแต่ว่าการขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปได้ รอบแรกจะไปได้ไม่ไกลนะครับตอนแรกเราบอกว่าบวก 20% ตอนนี้มันมีไปเรียบร้อยแล้วแล้วอาจจะไป ที่ผมบอกอ่ะของเราเองอ่ะอาจจะไปถึง 1,200 มองไว้เผื่อไว้หน่อยนะแต่อย่าประมาทนะครับผมยังย้ำว่าอย่าประมาทก็คือว่า เรายังคงต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าท่านที่เห็นภาพตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะพออธิบายได้ว่าเนี่ยเวลาอะไรก็ตามมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเนี่ยแล้วมันก็จะดิดกลับขึ้นไปเลยแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยวันนี้โควิด -19 มันยังโอ้ยดูรุนแรงมากขึ้นก็ตามแต่ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นก่อนปกติเนี่ยผมเคยคาดการณ์ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเกิดเทียบปี 08 ตลาดหุ้นจะขึ้นก่อนประมาณ5เดือนนะครับแต่วันนี้ผมว่าตลาดหุ้นจะขึ้นก่อนประมาณ 7-8 เดือนเลยพูดง่ายๆเศรษฐกิจจริงกว่าจะฟื้นตัวเนี่ยมันไม่ใช่ครึ่งปีแรกนะ
อืม
มันอาจจะกลายเป็นนู่นไตรมาสที่3ที่4 แต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะฟื้นตัวก่อนแน่นอนนะครับ
อืม
นี่คือ pattern ซึ่ง ลอง copy ไปใช้ดูนะ copy ไปวางดูว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับว่าหุ้นไทยมันลงไป low แล้วมันก็จะวิ่งแบบนี้แหละอาจจะคล้ายๆกันนะครับตอนนี้คือภาพที่หนึ่งนะครับ
กลับ อืม ครับผมน่าสนใจก็คือว่าตอนนี้เนี่ย มันไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเขาจะมีการประกาศการว่างงานต้องขอรับสวัสดิการกันเยอะแยะนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือว่าตลาดหุ้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงข่าวร้ายแต่ตลาดหุ้นมองไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ถูกครับ
กราบกราบ
นี่คือธรรมชาติ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นนะแต่มันคือธรรมชาติของตลาดหุ้น
อืม กราบกราบอ่ะ
หน้าที่สอง
กราบ
หน้านี้ก็คือว่าเราจะเห็นไหมว่าตอนนี้ความเสียหายของตลาดหุ้นถ้าเกิด ในการประมาณการของเราวิเคราะห์ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงมีถ้าเกิดเราบอกว่าเราพูดง่ายๆก็แล้วกัน ความเสียหายของตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยเสียหายเพราะโควิด -19 แสนล้านบาท กำไรตลาดหุ้นจะลดลงจากปีนี้ปี19 10% ถ้าเสียหาย200,000 ล้านบาท จะลดลง 20% ตอนนี้เราไม่รู้แสนล้านบาทนะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกับปี14เนี่ยเราเคยเสียหายระดับนี้มาแล้วทีหนึ่ง
อืม
นะครับก็คือแต่ว่ามันเกิดจากราคาน้ำมันอย่างเดียวแต่คราวนี้มีราคาน้ำมันมีท่องเที่ยวมีทุกๆกลุ่มเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ความเสียหายในพูดง่าย ความเสียหายของกำไรตลาดหุ้นใช้คำว่ากำไรตลาดหุ้นนะครับไม่ใช่เศรษฐกิจไทยนะตลาดหุ้นเนี่ย กำไรเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่ตลาดเคยคาดไว้เนี่ยผมว่าก็ประมาณแสนกว่าถึง150,000แต่ตอนนี้
กราบ
อาจจะไม่ถึง200,000ก็ได้นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มองว่าเสียหาย200,000 ล้านเนี่ยกำไรจะติดลบ 20% นั่นหมายความว่าเป้าดัชนีเนี่ยของคุณจะหล่นไปอยู่ที่ประมาณ 1,200 กว่าทันที
ก็ยังสูงกว่าปัจจุบันอืม
นะครับ ใช่นี่คือผมเอามาอธิบายสั้นๆให้เห็นว่า ถ้าเสียหายเท่านี้ กำไรตลาดจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Set Index Target จะเป็นแบบไหน
อืมนะครับ
มาในหน้าสุดท้ายของผมเพื่อจะได้ใช้เวลาให้ค
เดี๋ยวผมขออุ้นุญาตนิดนึงนะฮะไอ้ตัวนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับว่าถ้าเกิดมัน
มค่ากันนิดนึง
worst case จริงๆเนี่ยกำไรตลาดหุ้นมันจะต่ำกว่า70บาทนะครับเพราะฉะนั้นอยู่แค่67บาทซึ่งพี่มงคลก็คำนวณได้ 1,242 เป็น base case นะครับอ่ะเชิญครับต่อครับ
โอเคหน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าที่มีสีสันนิดหนึ่งอันนี้เป็นหน้าที่เรียกว่านักลงทุนน่าจะชอบกันผมขออนุญาตใช้คำว่านี่คือหน้าตัวอย่างนะ
อืม
นี่ไม่ใช่หน้าจริงอันนี้คือหน้าตัวอย่างให้เห็นว่า วันนี้ ผมเองเป็นคนมองโลกในแง่ดีซึ่งจริงๆผมพูดมาตลอดอยู่แล้วว่าผมมองว่าหุ้นจะขึ้นเนี่ยในตอนนี้นะครับ ก็การจัดพอร์ตตอนนี้ตอนแรกอะ 100% เลยมั้งผมจัดพอร์ตแค่หุ้น2ตัวเองนะปตท.กับ Advance เห็นไหมแล้วมีกราฟด้วยมีกราฟด้วยแย่มานิดนึง วันนี้เรามองตลาด รู้สึกโอเคแล้วมันเริ่มค่อยๆ sideway up ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการจัดพอร์ตหุ้นปลอดภัยสูงเนี่ยผมมันจะต้องเปลี่ยนบ้างผมลดหุ้นปลอดภัยสูงเนี่ยลงไปเหลือครึ่งหนึ่ง นะครับ
อืม
ผมเติม 30% เนี่ยเป็นหุ้นที่ deep discount เรียกว่าราคาลงมาเยอะแล้วก็ต้องควรจะเติมอีก 20% ที่เป็นหุ้น growth stock จะเห็นว่าปกติเนี่ยเราจัดหุ้นเวลาจัดหุ้นดีๆเนี่ยเขาจะจัดหุ้น growth stock นะเยอะสูงไหม เยอะเยอะมากๆในพอร์ตแต่ปรากฏว่าของผมเองเนี่ยผมว่า growth stock เนี่ยผมจัดน้อยเพราะว่าอะไรแล้วว่า growth stock เนี่ย หุ้นไม่ค่อยลงแล้วมันมีการเหวี่ยงตัวได้สูง คือนึกง่ายๆหุ้นที่เคยมีการเติบโต ไม่เท่าไหร่อ่ะแบบไปเรื่อยๆ smooth smooth ไปเรื่อยๆพวกนี้เวลามันมีการอะไรมากระทบมันมันจะไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยกระตุกกระติกไม่ค่อยลงไม่ค่อยอะไร แต่ถ้าเกิดหุ้นที่โอ้มีการเติบโตเยอะมากมาย 30% 20% เนี่ยเวลามีอะไรมากระทบในเชิงลบเนี่ยเขาจะสั่นไหวเยอะ เพราะยิ่งพูดง่ายเหมือนกับยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะงั้นตรงเนี้ยพอร์ตที่เป็นหุ้น growth stock ผมเหลือแค่ 20% พอร์ตตัวอย่างของผมเองอ่ะอย่างเช่น อย่างกลุ่มที่เป็นตัวใหญ่ตัวไซส์ที่คิดว่า flow เข้าเนี่ย ก็คงแน่นอนนะก็คือจะเป็นปตท.จะเป็น ที่เห็นนะจะเป็นปตท.ราชอินทัช CPO แบบนี้ส่วนที่เป็นตัว 30% ที่ลงลึกก็ PTGC เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็น growth จริงๆมัน growth ไม่เยอะนะบางคนจะตกใจว่า BCH growth เยอะไม่เยอะ growth BCH growth 10% กว่าๆแต่ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ MTC เนี่ยผมเอาแค่2ตัวสำหรับตัว growth น้อยๆแต่ว่าใน paper วันนี้ผมเลือกออกมาจากในนี้แค่2ตัวคือปตท.กับตัวจริงๆก็มีอยู่ปตท.กับตัว PTTGC จริงๆมันตกไปตัวหนึ่งนะจะมี PRM อีกตัวหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าเกิดถามว่าให้ผมเลือกในเนี้ย เอาแค่2ตัวเนี่ยผมเลือกตัวไหนผมเลือกปตท.นะ ผมเลือกปตท.นะเพราะว่าปตท.ผมว่าถ้าเกิดโตเข้าตลาด ผมว่าปตท.น่าจะน่าสนใจและดีเวเดนยิวถือว่าดีด้วยนะครับ ก็เป้าก็มองตอนนี้มันก็
ค่ะ
คงมองไปแถวๆประมาณน่าจะ30แถวๆ35 บาท นะครับจุดรับก็คงต้องรับกันแถวๆนี้แล้วนะครับถ้ามองตลาดขึ้น อีกตัวหนึ่ง PTTGC นะครับไม่รู้จะราคาวันนี้เป็นไงบ้างขอดูนิดนึง GC เปิดบวกแต่ว่าหย่อนลงมาหน่อย GC เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าลงลึกนะครับยิ่งอยู่น้ำมันลงแต่น้ำมันลงเนี่ย spread ก็ดีขึ้นหน่อยนึงนะ GC เนี่ยผมมองเป้าไว้เนี่ยถ้าเกิดสั้นๆเนี่ยมองตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก28นะครับมองเป้าสั้นๆเนี่ยก็น่าจะมาสัก32 บาทนะครับตัว PTTGC นะ ก็จุดรับก็เช่นกันนะครับราคาตรงนี้ก็น่าจะน่าสนใจอยู่แล้วนะครับก็เน้นกัน2ตัวนะครับตัวอื่นก็ลองไปทำการบ้านดูอย่าลืมนะครับนี่คือพอร์ตตัวอย่างนะ พอร์ตตัวอย่างนะแล้วที่เหลือลองไปทำการบ้านดูนะครับ